ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
การที่เสถียรธรรมสถานได้นำศิลปะในทุกแขนงมาฉุดช่วยให้คนมีความสุขในการทำงาน บทเพลงเป็นอีกหนึ่งในนวัตกรรมแห่งการเรียนรู้ แม้แต่เรื่องของการหายใจให้เป็นไม่ตายทั้งเป็น เรายังใช้บทเพลงที่หายใจเข้าหายใจออกดังดอกไม้บาน เป็นตัวกำหนดทิศทางในการศึกษาตั้งแต่เด็กอยู่ในท้อง ตั้งแต่เด็กเริ่มออกมาพบโลกใบนี้ และถ้าเราเห็นว่าเด็กรู้จักการหายใจเป็น เด็กก็จะไม่ตายทั้งเป็น
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
เมื่อเขาเห็นว่า หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ เบิกบานรู้ เขาจึงมีภูผาใหญ่ คือหนักแน่น มีอารมณ์ใดมากระทบ ภูเขาไม่เคยไหวเลยค่ะ และเมื่อเขาไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ เขาจึงเยือกเย็นดังสายน้ำ และอิสรภาพในการเดินทางของเขา ที่เขาหายใจอย่างมีสติ ก็ทำให้เขารู้ว่าเขามีอิสระเสรีจากการมีชีวิตที่หายใจเป็น และไม่ตายทั้งเป็นค่ะ
ลมหายใจเข้า
คิดว่าวันนี้สนุกมากเลยค่ะ ก็ทำให้รู้สึกว่าสุขภาพเรานี้แบบสดชื่นนะคะในการทำงาน รู้สึกสบายมากเลยค่ะ แล้วก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะทำให้กับชีวิตของเรานี่กระปรี้กระเปร่ากับการทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ให้ข้อศอกสวนกันอย่างนี้เลยนะคะ แสดงว่าไหล่ยังใช้ได้อยู่นะ
รู้สึกแปลกๆ เพราะว่าไม่เคยทำแบบนี้อะไรเงี้ยเหมือนกับว่า เราทำแต่งานมันมีแต่เรื่องเครียดๆอะค่ะแล้วทีนี้พอเรามาเริ่มทำแบบนี้มันก็ มันก็เปลี่ยนความคิดคือหยุดคิดเรื่องอื่น แล้วก็มาโฟกัสเรื่องที่เรายังไม่เคยทำ
ปกติเช้ามาก็เริ่มทำงานเลยไม่ได้มีการออกกำลังกายไม่ได้มีอะไร อันนี้ก็เหมือนกับรีแลกซ์ไปในตัวค่ะ ถ้าทำทุกเช้าก็ดีอะค่ะ ทุกคนอย่างน้อยทุกคนก็ได้มา พบปะกันพูดคุยกันก่อนเริ่มงาน
ลมหายใจเข้า ลมหายใจ ออก ไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้าย่อตัวลง ลมหายใจออก นี่ดั่งดอกไม้บานเล็กอยู่ข้างหน้าเรา แอนภูเขาที่ลูกค่ะ แล้วปลุกลูกให้ตื่นเคาะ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  แอนสไลด์มือที่พุง หายใจเข้า แล้วเปิดออก เยี่ยมไปเลยค่ะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ยืดตัวขึ้น ดั่งดอกไม้บาน แอนภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังนภา อันบางเบา คราวนี้ชอบดนตรีนะคะเวอร์ชันใหญ่หันหน้าหากันเลย ลมหายใจเข้าเยี่ยมไปเลยค่ะbye bye จากกันลมหายใจออก ทีนี้ดอกไม้ร่วมกัน ปิง แล้วยืดแขนภูเขาใหญ่ and wave สายน้ำฉ่ำเย็น ย่อยืดนะคะ หายใจเข้ายืด
เรื่องบทเพลงดังดอกไม้บานจึงเป็นงานแห่งการฉุดช่วยโดยใช้ศิลปะของดนตรีไปพร้อมกับการฝึกหายใจ ถ้าเราบอกว่าในอานาปานสติภาวนาคือการหายใจเข้าหายใจออกให้มีจิตที่เจริญขึ้นเข้มแข็งขึ้น รู้ตื่นและเบิกบานมากขึ้นเพลงดังดอกไม้บานมีอิทธิพลออกไปทั่วโลกแล้วล่ะค่ะ เป็นบทเพลงที่เห็นว่าจิตของเขารู้ตื่นและเบิกบานรู้ว่าลมหายใจเข้าเป็นสิ่งที่ธรรมชาติให้เขา และเมื่อเขาหายใจออกเขาจึงน้อมนำความรักของเขาออกไปสู่ธรรมชาติที่อยู่รายรอบตัวเขา หายใจเข้าอีกครั้ง เขาจึงเห็นดอกไม้ที่เบ่งบานอยู่ในใจของเขา